โอ้โหเนี่ย นี่มันกำลังจะออกรวง
รุ่นนี้ดี กำลังจะออกรวงครับ
อย่างงามเลยเนี่ยโอ้โหนี่ งามไหมอย่างงี้งามไหม
งามครับ
<laughs> งามครับเลยโอ้ดีครับพ่อน้องแก่นเนาะ
ครับ
ชื่ออะไรนะพ่อจำไม่ได้แล้ว
ออสครับ
พ่อออสใช่ใช่ยังมีเบอร์อยู่เลยพ่อออสนาน้องแก่นนะครับในนี้เขาเรียกว่าแยกจปรใช่ไหม
ครับแยกจตุร
แยกอะไรแยกจปรนะ โอ้โห พ่อนี่อาชีพทำนานี่ ฝีมือจริงๆเนี่ยงามมากเลยเนี่ย อย่างเงี้ย
คือรุ่นนี้มันไม่มีตามแบบมัน ทุกรุ่นมันจะไม่ค่อยงามแบบเนี้ยฮะ
ไม่ค่อยงาม แต่อันนี้รุ่นนี้งามเลย
ครับเพราะว่า
โอ้โห พอใจไหม
พอครับ
พอใจเลยอย่าง
<laughs>
นี้ได้ไล่ละเกียนไหมไล่ละตันไหมน่าจะเกิน
คือถ้าถัวเฉลี่ยนะมันคือดีมั่งไม่ดีมั่งอะไรเงี้ย
ครับ ก็รวมกันไป
ประมาณสัก90กว่าถังได้
ก็ดีถือว่าดีแล้ว
ดีครับ ถ้านาน้อยๆเนี่ยถ้านาน้อยๆเนี่ยจะได้ไร่ละเป็นเกวียนเลย
<laughs> ถือว่าดีแล้ว <laughs> โอ
อันนี้นามันเยอะมันก็ถัวเฉลี่ยกันไป
้แต่นี่มันเยอะ ถือว่าเฉลี่ยกันบางจุดใช่ไหมแต่นี่โอ้โหเขียวปึ๊ดเลยคุณพ่อ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไม่ลืมใบหยกกิ่งทองใบหยกของเรานะครับเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนาที่เป็นสนิมนะครับอดีตเคยเป็นสนิม
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีสนิมแล้ว
ครับ
นาดีหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่เอาไอ้ตัวมาอะไร
หมอเขียวอ่ะอะไร
หมอเขียวเอามาใส่ให้
อะไรนะ
กิ่งทองใบหยกปุ๋ย <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ปรากฏว่าโอ้โหมันสวยงามมากครับพี่น้อง